อ่ะโอเคอัดเลยนะ อ่ะโอเคนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว lab เราเราจะทำให้เหมือน section หนึ่งนะ ได้เห็นความต่างกันก็ดีเหมือนกันนะอ่ะโอเคนะอ่ะเอาเริ่มต้นนี้นะครับอ่าเรามีทั้งหมดสองข้อนะครับนะมีสองข้อนะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าทำแบบนี้นะวิธีทำนะครับนะอันดับแรกนะคุณกำหนดค่าเฉลี่ยของรุ่น ศูนย์ก่อนนะว่าจะเอาเท่าไหร่นะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะคุณอาจจะเปลี่ยนตัวเลขก็ได้ผมกำหนดให้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่แปดร้อยนะครับนะเพราะฉะนั้นในรุ่นนี้เนี่ย เราก็จะเติมไปแปดร้อยนะแปดร้อยนะครับแปดร้อยแบบนี้โอเคนะ โอเคนะครับ อ่าทีนี้โจทย์ก็คือ เราจะ ดูว่าเจ้าอัตราพันธุกรรมเนี่ยมันจะไปมีผลต่อผลตอบสนองการคัดเลือกแค่ไหนนะครับถ้าอัตราพันธุกรรมมันต่างกันนะครับนะ นะโอเคนะทีนี้เดลต้า G ตัวนี้นะครับเดลต้า G ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีค่าเท่ากับเอาอัตราพันธุกรรมนะครับคูณด้วย เอส ดี โอเคไหม อัตราพันธุกรรมคูณด้วย เอส ดี นะเสร็จแล้วเจ้า เอส ดี ตัวนี้ก็คือเป็นมิวหนึ่งลบมิวศูนย์ นะครับมิวหนึ่งลบมิวศูนย์นะอ่ะต่อนะนะเพราะฉะนั้นสมมุติว่า อ่าผมกำหนดว่าผมต้องการเฉลี่ยพ่อแม่อยู่ที่เก้าร้อย โอเคนะผมเอาเฉลี่ยพ่อแม่ไว้ที่เก้าร้อยคงที่เลยยาวเลยนะครับยาวเลยนะครับทุกรุ่นผมคัดให้เฉลี่ยเก้าร้อยนะเพราะฉะนั้นในรุ่น รุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้หลังคัด เมื่อกี้ก่อนคัดถูกไหมครับพอหลังจากคัดปุ๊บเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยนะเพราะฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้คือ เอส ดี นะส่วนต่างตรงนี้ก็คือ เอส ดี เอส ดี ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยโอเคไหม พอ เอส ดี เท่ากับหนึ่งร้อยเราก็เอาหนึ่งร้อยเนี่ยมาคูณอัตราพันธุกรรมคุณจะได้เป็นสิบ อันนี้ก็จะเป็นสามสิบตัวนี้ก็จะเป็นห้าสิบ ถ้าไม่ทันบอกนะ เสร็จปุ๊บพอเป็นรุ่นลูกนะรุ่นลูกนะผสมกันได้ลูกออกมาตัวนี้ก็จะเป็นแปดร้อยสิบ โอเคนะตัวนี้ก็จะเป็นแปดร้อยสามสิบตัวนี้ก็จะเป็นแปดร้อยห้าสิบ อ่าผ่านนะ ต่อจากนั้นนะรุ่นนี้นะ เจ้าตัวสีส้มตัวนี้นะครับตัวนี้คือค่าเฉลี่ยแล้วจากเดิมแปดร้อยเปลี่ยนเป็นแปดร้อยสิบจากเดิมแปดร้อยเป็นแปดร้อยสามสิบถูกไหมครับจากเดิมแปดร้อยเปลี่ยนเป็นแปดร้อยห้าสิบ โอเคนะเป็นแปดร้อยห้าสิบนะครับอ่ะทีนี้ ต่อไปเราก็จะทำการ คัดเหมือนเดิมนะให้เฉลี่ย เป็นเก้าร้อยเหมือนเดิม นะให้เฉลี่ยพ่อแม่เป็นเก้าร้อยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ย นะฝูงเขาแปดร้อยสิบถูกไหมครับแต่คัดพ่อแม่เป็นเก้าร้อยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยส่วนต่างเขาคือเก้าสิบ คุณทันอยู่นะตัวนี้ส่วนต่างคือเจ็ดสิบนะตัวนี้ส่วนต่างคือห้าสิบ โอเคนะพอมองเห็นนะแล้วเราเอาส่วนต่างเนี้ยมาคูณเข้ากับเจ้าอัตราพันธุกรรมถูกไหมครับเก้าสิบคูณจุดหนึ่งคูณก็จะเหลือที่เก้านะ เจ็ดสิบคูณจุดสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดนะ นะห้าสิบคูณกับจุดห้าตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบห้า นะ แล้วคุณก็เอาขึ้นไปบวกตัวนี้ก็เป็นแปดหนึ่งเก้านะตัวนี้ก็เป็นแปดห้าหนึ่งใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นแปดเจ็ดห้า ผ่านนะนะอ่ะจากนั้นทำเหมือนเดิมนะ เราก็คัดพ่อแม่นะให้เป็นเก้าร้อยอีกนะ มันตรงนี้ส่วนต่างมันจะกลายเป็นแปดสิบเอ็ดถูกไหมส่วนต่างแปดสิบเอ็ดก็คือเจ้า เอส ดี เนี่ยแปดสิบเอ็ดตัวนี้ส่วนต่างคือสี่สิบเก้าตัวนี้ส่วนต่างคือยี่สิบห้านะ แล้วคุณก็เอาแปดสิบเอ็ดเนี่ยมาคูณจุดหนึ่งนะตัวนี้ก็จะเป็น แปดจุดหนึ่ง ถูกไหม นะเอาอะไรเนี่ยสี่สิบเก้ามาคูณจุดสามนะอ่ะโอเคคุณก็ได้ช่องนี้แล้วกันนะเอายี่สิบห้ามาคูณจุดห้าคุณก็ได้ช่องนี้ นะเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้เอาไปบวกก็จะกลายเป็นช่องข้างบนตรงนี้นะผมเป็นสีแดงแล้วกันนะคุณก็ได้เป็นช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะ แล้วปุ๊บเราก็คัดเหมือนเดิมเก้าร้อยเหมือนเดิมนะมันคุณก็จะได้ส่วนต่างที่คนละตัวกันอีกนะคนละตัวกันอีกนะ นะแล้วก็เพื่อที่จะคำนวณออกมาได้เป็นช่องด้านนี้นะคุณก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วก็มาจบที่ตรงนี้ โอเคไหม ตารางแรกก่อน มีใครสงสัยมีไหมครับ ทำแบบนี้ของ sec หนึ่งเนี่ยเขาจะคนละแบบ ของ sec หนึ่งเนี่ยจะ fix ตัว เอส ดี sec หนึ่งนะอ่า sec หนึ่งนะครับ เขาจะ fix อ่า fix ตัว อ่าโทษ fix ตัว เอส ดี นะครับนะแต่ของ sec สองของเรานะครับเราจะอ่า fix ตัว ตัวอ่าตัวนี้ นะตัวค่าเฉลี่ย นะตัวค่าเฉลี่ยหลังคัด โอเคนะเราจะเป็นสองแบบ คุณอาจจะ อยากทำแบบ sec sec หนึ่งคุณก็ปริ้นเพิ่มมาอีกใบหนึ่งแล้วคุณลองทำดู โอเคนะ อ่าพอคุณได้ตัวเลขตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับนะเราก็จะไปทำด้านล่าง ผมไปด้านล่างนะนะครับนะคุณพอเราได้ตัวเลขเสร็จปุ๊บคุณก็มาด้านล่างเลยนะครับนะเอาค่าเฉลี่ยมาพอตกราฟนะมาพอตกราฟนะเพราะฉะนั้นกราฟคุณก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับอย่างเช่นอัตราพันธุกรรมจุดหนึ่งนะคุณก็จะไล่จากตัวนี้ก็จะเริ่มต้นเท่ากันถือว่าค่าเฉลี่ยอยู่แปดร้อยของผมนะ นะครับนะคุณอาจจะได้เส้นนี้อ่านี่จุดหนึ่งนะได้ตามนี้นะนี่คือจุดหนึ่งนะอัตราพันธุกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่าเส้นที่สองอัตราพันธุกรรมจุดสามอย่างเงี้ยนะครับอาจจะได้แบบนี้นะอัตราพันธุกรรมเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะเส้นที่สามอัตราพันธุกรรม ศูนย์จุดห้าถูกไหมครับเอาค่าเฉลี่ยมาพลอตนะครับนะ อ่า ศูนย์จุดห้า โอเคไหมเสร็จแล้ว เนี่ยโอเคผ่านผ่านนะ แต่กราฟคุณจะเป็นรูปไหนไม่รู้นะ ไม่รู้โอเคไหมผมผมไม่รู้ว่าจะกราฟเป็นยังไงนะครับ นะ นะสรุปว่า สิ่งที่คุณต้องกำหนดเองนะครับ ก็คือหนึ่ง ค่าเฉลี่ยต้องกำหนดเอง นะค่าเฉลี่ยกำหนดเองนะ ตัวนี้นะครับเนี่ยค่าเฉลี่ยตัวนี้กำหนดเองเลยนะว่าคุณจะเอาเท่าไหร่ อ่าตัวนี้กำหนดเองนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ตัว เป้าหมายนะเป้าหมาย เป้าก็คือหมายถึงว่าตัวตัวมิวสองอ่ามิวมิวหนึ่งอ่ะคุณกำหนดเองนะคุณกำหนดเอง นะอ่าจะเรียกว่ามิวหนึ่งเดี๋ยวพอเปลี่ยนรุ่นไปมันก็จะเปลี่ยนเลขนะนะเป็นค่าเฉลี่ยหลังคัดแล้วกัน นะค่าเฉลี่ยหลังคัดเลือกนะครับ คุณก็กำหนดเอง แต่ว่าตัวนี้จะ fix fix อย่างเช่นของผมอ่า fix ไว้ที่เก้าร้อยนะครับมันจะเก้าร้อยทุกรุ่นนะเก้าร้อยทุกรุ่นนะครับ อ่าโอเค คุณไม่ต้องเอาตัวเลขเดียวกับผมนะ ไม่ต้องแปดร้อยเก้าร้อยนะคุณเอาเรื่องอื่นก็ได้นะอ่ะบางคนอาจจะไปไปเอา เอฟ ซี อาร์ อย่างเงี้ยนะคัดให้ติดลบอย่างเงี้ยนะอ่ะมาข้อนี้นะครับนะ ข้อนี้คุณก็จัดการ อ่าอะไรล่ะ สรุปเองนะว่าสรุปแล้วอัตราพันธุกรรมมีผลต่อ อ่าผลตอบสนองการคัดเลือกอย่างไรนะครับนะคุณก็สรุปเองเลยนะโอเค จบข้อที่หนึ่ง ผ่าน ต่อไปข้อที่สอง อ่าข้อที่สองข้อที่สองไม่ยากนะง่ายๆเองนะ อ่ะข้อสองนะ สมมุติให้น้ำหนักเมื่ออายุหนึ่งร้อยห้าสิบสี่วันของหมู ในฟาร์ม มีค่าเท่ากับ อ่า แปดสิบห้ากิโลนะครับ ตัวนี้ก็คือมิวศูนย์ถูกไหมตัวนี้คือมิวศูนย์นะแปดสิบห้า นะ และถ้าปีนี้นะคัดเลือกได้น้ำหนักเก้าสิบแปด นะก็คือมิวหนึ่งถูกไหมครับนะ คำถามคือ selection differential มีค่าเท่าไหร่ คุณก็หาเลย selection differential เท่ากับเท่าไหร่นะ ง่ายๆนะอย่างเงี้ยถูกไหมแป๊บเดียวสองบรรทัดก็ได้ละเก้าแปดลบแปดห้าเท่ากับ เท่าไหร่สิบสามอะไรเงี้ยนะครับ เสร็จละข้อที่หนึ่ง เสียงผมมันสะท้อนกลับมาแล้ว อ่ะต่อไปข้อที่สองนะข้อที่สองนะครับนะอ่ะถ้าค่าอัตราพันธุกรรมของลักษณะนี้มีค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว genetic gain จะเป็นเท่าไหร่นะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเข้าใจว่าอัตราพันธุกรรม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่า ศูนย์จุดสาม นะ นะครับเนี่ยความหมายคือ ศูนย์จุดสาม นะคุณก็คำนวณเลย delta G เท่าไหร่ เท่ากับอ่า อ่ะผมเขียนอย่างนี้แล้วกัน ศูนย์ อ่าอัตราพันธุกรรมคูณ เอส ดี เอส ดี ได้จากข้อข้างบนนะครับนะอัตราพันธุกรรมก็คือตัวนี้นะเราก็คำนวณมาปั๊วคุณก็ได้คำตอบ นะตัวนี้คำนวณแป๊บๆเดียวก็เสร็จแล้วนะต่อไปข้อสุดท้ายเฉลี่ยลูกเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือเจ้ามิวสองเนาะคุณก็มิวศูนย์บวกด้วย เดลต้า G ตัวนี้นะครับ ก็ได้คำตอบเรียบร้อยเสร็จนะ ง่ายๆสบาย มี ไม่มีอีกข้อหนึ่งนะอ้าวมีเออมีมีมีอ่ะข้อสามข้อสามแสดงว่าผมเพิ่มไปแล้วเนอะเห็นนะ อ่าโอเคครับผมเพิ่มไปแล้ว นะผมเพิ่มไปแล้ว นะข้อสามนะข้อสามนะครับอ่าอันนี้ดูดีๆนะ อ่าโจทย์เดิมเลยนะ นะครับนะอ่า มิวศูนย์นะมิวศูนย์เท่ากับ แปดสิบห้ากิโลนะครับทำการคัดเลือกพ่อแม่เฉลี่ย ร้อยกิโลและได้ลูกอ่าอันนี้ อ่าพ่อแม่คือมิวหนึ่งถูกไหม ร้อยกิโลนะครับแล้วก็ได้ลูกเฉลี่ยนี่คือมิวสอง เก้าสิบห้ากิโลคำถามคืออัตราพันธุกรรมมีค่าเท่าไหร่ อันนี้น่าจะทำได้เนาะ นะ เราก็บอกว่าเดลต้า G มันจะเท่ากับอัตราพันธุกรรมคูณกับ เอส ดี ใช่ไหม นะ เดลอัตราพันธุกรรมเราต้องการหาอัตราพันธุกรรมใช่ไหมครับนะเราก็ ย้ายนะเดลต้า G ส่วนด้วย เอส ดี นะก็จะเท่ากับอัตราพันธุกรรม แค่นี้เองคุณก็หาว่าเดลต้า G มันเท่าไหร่ นะ เอส ดี มันเท่าไหร่นะจับหารกัน จบ หาได้ไหมล่ะเดลต้า G นะคุณมีมิวสอง คุณมีมิวศูนย์ถูกไหมมิวสองลบมิวศูนย์คุณก็ได้เดลต้า G ใช่ไหม นะครับคุณมีมิวหนึ่งถูกไหมเอามิวหนึ่ง มิวหนึ่งลบมิวศูนย์ถูกไหมครับคุณก็ได้ เอส ดี นะก็จับหารกันแค่นี้ลองทำดู ง่ายสบาย จบสามข้อ ใช้เวลาบีบสิบห้านาทีคุณก็น่าจะใช้เวลาทำห้านาทีเสร็จ เมื่อเช้าผมลืม ผมลืมว่าเวลาเรียนของเราเนี่ยมันชั่วโมงครึ่งนะ ผมก็กลัวคุณต้องไปเรียนวิชาอื่นไม่ทันเลยรีบปล่อยนะ อ่ะโอเคมีคำถามไหมได้เนาะสามข้อนะครับมีแค่นี้สามข้อแลบเรา สุดท้ายละ โอเคมีคำถามอะไรไหมข้อที่จะทำนานสุดคือข้อหนึ่งนี่แหละนะครับนะ ถ้าในหนังสือแลบก็จะมี จะมีโจทย์อื่นด้วยนะครับแต่ว่าเราไม่มีตัวข้อมูลนะครับพอไม่มีข้อมูลคุณก็จะ ทำยากนิดหนึ่งนะก็เลยไม่เอาดีกว่านะ จริงๆโจทย์ข้อนี้ก็ต้องใช้ข้อมูล ข้อมูลนั่นแหละข้อมูลของ beef นะครับมาวิเคราะห์ นะเราก็จะเอาของจริงเนี่ยมาลงนะ แต่อันนี้เราใช้คำนวณเอาเลยนะคำนวณเอามันก็จะกราฟมันค่อนข้างจะเส้นตรงเป๊ะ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 หน่อย แต่ถ้าเป็นของจริงเนี่ยเราใส่อัตราพันธุกรรมเข้าไปตัวตัวเลขที่ได้อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะเราเอาเราเอาการคำนวณเอาก็ได้นะ มันสำคัญตัวนี้ตรงสรุป นะคุณจะสรุปได้ไหม นะ สรุปยังไงแล้วดูดูเท่ดูอะไรนะครับ สบายสัตวศาสตร์เก่งอยู่แล้วนะไปสามข้อ นะสั้นง่าย สบาย อ่ะมีคำถามไหมครับสำหรับแลบวันนี้ ส่งส่งเมื่อไหร่เดี๋ยวดูกันลืมละ ส่งกำหนดส่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคลิปมา ลงไว้ในนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงไว้ให้สองที่เลยนะ เดี๋ยวลงลงให้สองที่เลยนะครับเผื่อคุณมาดูของและของ ของตัวเองเนาะกำหนดวันที่ห้าวันที่ห้าวันที่ห้าอาทิตย์หน้านี่ใช่ไหมวันที่ห้าวันที่ห้ากันยานะครับ ก่อนเที่ยงคืน ทำให้เสร็จแล้วก็รีบส่งเนี่ยอย่างเพื่อนส่งมาละเจ็ดคนอย่างเงี้ยนะ รีบทำเสร็จส่งสบายใจ อ่ะโอเค เรียนออนไลน์เลย พยายามไม่ให้มีงานเยอะ เพราะว่าพอเรียนออนไลน์เนี่ยผมว่าทุกวิชาสั่งงานหมดอะ แต่วิชาเนี้ยถึงคุณ อ่าไม่ใช่ออนไลน์คุณ onsite คุณก็เจองานแล้วงานเยอะกว่าที่ผมสั่ง นะก็เลยลดลดปริมาณงานลง โอเคมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มี มีไหมถ้าไม่มีผมจะ ปล่อยให้คุณไปทำเลยนะทำเสร็จแล้วรีบส่งเลยนะครับเดี๋ยวคุณจะได้ไปอ่านหนังสือต่อ ไม่มีเนาะถ้างั้นผมปิดเลยนะครับโอเคสวัสดีครับทุกคน